นะ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมขอซูมแป๊บหนึ่งอย่าเฝ้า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 จากโตน
แม่น
เออเขาก็ไปวันอังคารเออไปล่าแมงคาม
ใช่ครับ
นี่คือทีมงานของเรา
ใช่ครับ มีใบข้าว
ไอ้รู้แล้วสิ่งดิ
ติดลิขสิทธิ์อ่ะ อ้าว
นี่นะครับ เราก็ไปไหนอ่ะค่ะ สวัสดีครับก่อน
นะครับไทยบ้านเดอะซีรีส์เอ้โมแมนสวัสดีครับมือพ่อครับ อ๊อกซ่าล่าแมงคามครับ
เออไปล่าแมงคาม
ใช่ครับ
นี่คือทีมงานของเรา
ใช่ครับ มีใบเข้าโอ้ยโมแมนมีพี่อังกับใบเข่าด้วยครับหรือพี่ไอฉายาใบเข่าครับกับยุทัศน์ครับ
<laughs> วิวทิวทัศน์ วิวทิวทัศน์ เออ ได้อารมณ์อีก ต้องติดตามร้านตลอดเลยคนเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันอยู่งานถือสูงเอาก็ถึง
อันนี้ก็เพิ่งกลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อวานครับ
พามาหาแมงคาม เอาแล้วตาดีเออผู้เฒ่าสายตาเงาอ่ะ
เตะเล็บแป๊บ แป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่ โอ้ยนี่นี่นี่
ล่วงครับ
นี่ไอ้รู้ไอ้รู้
ไอ้รู้มันเขาหนีมา
ไอ้รู้ รู้รู้นั่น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 
ไอ้รู้มันลงผมไปขุนโตนสองโตเลย
นี่นี่
ลงมาแล้วสองตัว
อืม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 
แต่กี่ตัว
อังสิลงใส่ตรงเนี่ย
ยังวะ
ลงในกรอบเนี่ย
โอ้มืดแล้ว
โค้งปะ
ไอ้ลูก
โอ้โตแม่โตพอมันตกทางคุณ
นี่ลงนี่
ไหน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 
ตัวผู้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมงานเขาหนาไม่เรื่อยๆครับ
เดี๋ยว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 ออกซาแนมซอยกันกับเมีย
มันมีตัวจะถึงนี้อาคารตกลงมา
โอ้โห นึกว่ามันมี
เมียนะตัวนั้นเราถึงไหนไป
เมียนี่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 โอ้
นี่นี่นี่มันนี่
ได้ได้อุ้ยอันนี้จ่อๆเลยเดี๋ยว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 ขอซูมหน่อยนะ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมขอซูมแป๊บหนึ่งอย่าเฝ้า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 จักโตนี่
สองหนึ่งสองสามเอามากัน ลงแล้วตัวนึง
เออ
ไอ้รู้ตัวสองไอ้บ่ไอ้รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยออกซาเร็วๆลุงก็เห็น
ไอ้รู้ตัวสองไอ้บ่
เอามาเลย
อันนั้นตัวพอหรือตัวแม่
ตัวแม่
อ๋อเอ้ย
ตัวนี้มันเหนียวแถวผู้บา
อุ้ยห้องกุกกุกเลยว่ะ
กำลัง
เอ้ย
มีคนสุข
อังอังอยู่หันอยู่ใกล้กันเลยตัวนึงอ่ะเห็นอยู่
ใส่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอก
มองกลางอ่ะเก่ามันบ่
มันเลยมาอีกหน่อยนึง
เออ
โอ้ยเนาะ
หอมงานนี่
นี่
ใส่ใส่ใส่เออนี่นี่แค่นี้นี่
ไหน
มาคำโพด
ไหนวะ
นี่
เอาเดี๋ยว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 ขอซูมแป๊บนึงโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยอุ๊ย
เอาห่างอยู่นี่
ห่างงาไผ่
อุ้ยคอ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 มันกอดีขนาดเลย
ขอที่ดีจ้ะ
โอ้ได้ได้บ้างเนี่ย
ผู้เล็กตัวผู้เล็ก
ตัวแม่
อืม
งาผลสีเขียวผล
ตัวผู้ใหญ่ขอโทษนะ
แค่ตัวละ
หลายตัวเลย
อือหือสุดยอดเลยครับ โอ้เฮียไอ้ไอ้
ไหนให้เราไหมเนี่ย ตัวน้อยๆเนี่ย
แสดงว่านะแต่แจกหลายแท้เลยอ่ะอ่ะอัง
มันจะไม่แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมึงนี่ก่อนเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ
เฮียตัว
ยืน ขึ้นบนมันเดี๋ยวก็เห็น
อื้อหือโอ้ยปีนี้ปีนี้ฝนบดีดวงขึ้น
ทางทางเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแม่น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 
โอ้ยไม่ยืนหาคนเดียวบอกตัวก็บอก
เห็นแล้วเห็นแล้วเพียงนี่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 เนี่ยเขาดำดำเนี่ยตัวผู้เนี่ย
ไหนวะ
นั่นนั่นนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ
นั่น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 เออนั่นละ
นี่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 
ไหนอะ
ตัวนั่นละ
ไม่เห็น
ตาดีเลยป่ะ
โอ้ยพระงามมันปานนั้นเนาะ
นะ
อ๋อ นั่น นี่บัดพอถ้าเขาอ้าว
โอ้ยดูทั้งราง
ไปบ่ได้
คือทั้งรางทั้งนอก
ไปบ่ได้
เบิ่งนะ เบิ่งไง
เบิ่งไว้เบิ่งไว้ออกสามอยู่ไส
มันกี่หมุนแล้ว
อยู่ไสล่ะ อยู่ไส
นี่มันอยู่นี่
เดี๋ยวพี่บ่เห็นดอก
อันนั้นเป็ด
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ นี่ เห็นอยู่เห็นอยู่
ตีนยันสองคูก็ได้กิน โดดไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
ต้นไม้ก็การเลี้ยงเดียว
ไอ้ไอ้มาไอ้มาพูดแทนตัวซื้อ
ไปหลังใส่ลงใส่ลงหัน
นี่นี่นี่เห็นปะ นั่นนั่น
ยุตีนอะไรยุ
นั่น
ว่าจะ
ไหน
ลงไปอีก นั่นละเอ้ย
อืม
แก้ว
ยังเอามาไว้ที่
ตอนนี้ออกซ่าได้กี่ตัวแล้วไอ้ วิว
ห้าตัว ห้า
ห้ากับตัวนั้นเป็น
ตัวนั้นกับตัวนี้หก
หกตัวแล้ว
อ๋อจากรถลงใส่ยพระ
คือแม่ เออ
สวนไผ่ไม่เกี่ยวครับ เอาหมด
อ๋อต้นไม้เขา อ๋อ
แต่ว่าเอื้อนซอยเนาะ เบื่อซอยกันไปเบิ่งอยู่
หรือยัง หมดแล้วใช่ไหมวันนี้ โอเค
สำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายรอติดตาม อี พี ต่อไปครับ
ไปกลับบ้าน โอเคค่ะ บ๊ายบาย
มันไม่ตัวหนึ่งที่ลงหนีแล้วมันเอาบ่ได้
ไป เอาอ้อยมาดัก
มันน่ะพ่อแม่จริงนั่นน่ะ
ว่า เออนั่นล่ะไอ้พี่อังว่ามันแมนบ่สันเด้
ได
แม่มันได้ยุ่นมันหันน่ะ
ไปนะ
ปื๊ดตามมาดีด
เพียงมาสามเทียแล้วเพียงมันแมนบ่
มากูลงก็ไปเห็นดอกมันมืดแล้ว
ปัญหามันลงแล้วก็เอาหาว่าพอ
ฮะมันมืดแล้วลงก็ไม่เห็น
นี่ตัวหนึ่งด้วยนี่
มันมืดแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง
มันสูงมากอ่ะ
นี่ตัวหนึ่งไอ้เธอว่าแมนบ่นี่ตัวนี้
เพราะว่ามันมืดทางไหนมืดแฮง
เออมัน
หน้าดำคือมืออยู่นะ
มือมือเขามาเบิ่ง
อื่น
มือหลังมือหลังมือหลัง โอเค วันนี้เราได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ได้ทั้งหมดสิบหกตัวครับ
สิบหกลบ
สิบหก
ลบสิบเหลือหกตัว
ไปทำการกลับบ้านนะครับผม เดี๋ยวครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย
เขาหนาเจียวอันนั้น
อ๋อ
พากันขึ้นรถ
ค่ะเลย
เต้ได้
โอ้โห เต็มคาราเบล
เหลือตอนพลังคนเน่เนาะ